ย้ายที่ย้ายทางเพื่อให้มันเป็นสิริมงคล เพื่อให้เป็นการสักการะบูชาได้ง่ายขึ้น <coughs> หากลูกหลานทำการใดที่ไม่ถูกไม่ควร หรือรู้เท่าไม่ถึงการ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ที่มีกายและผู้ที่มีทิพย์ <coughs> ที่อยู่ณตรงนี้ ขอให้อโหสิกรรมให้ลูกทั้งหลายด้วยนะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกหลานขออนุญาตสวดมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ลูกแก่หลาน เพื่อสืบเนื่องทำมาหากินต่อไป เพื่อจะได้ไม่เป็นสิ่งที่ <coughs> ลำบากยากเข็ญ ทำสิ่งไหนทำสิ่งใดก็ขอให้รุ่ล่วงด้วย สุขภละ และมหาสมบัติที่ดีงามด้วยนะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกหลาน <coughs> ขออนุญาต แบ่งบุญแบ่งกุศลที่ลูกหลานได้กระทำไป ยกบุญยกกุศลที่ลูกหลานได้ ทำบุญไป ไม่ว่าจะอยู่ในจุดไหนก็แล้วแต่ในภพนี้ชาตินี้ ทั้งหมดลูกหลานขอมอบให้ ทั้งทั้งทั้งท่านเทพเทวดาอารักษ์ผู้ปกปักรักษาณที่นี้ และทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในสากลในโลกนี้ และที่มีภพมีภูมิ บุญกุศลที่ลูกได้สร้างไว้ทำไว้ ขอให้ถึงณ ปัจจุบันทันด่วนด้วยนะเจ้าคะ และก็ขอถวายแก่องค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ แล้วก็ขอมอบให้แก่ พระมหากษัตริย์แห่งแผ่นดินสยามทุกๆพระองค์ด้วยนะเจ้าคะ โดยเฉพาะ องค์พ่อรอเก้า ภูมิพลอดุลยเดช ขอให้บุญลูกที่ได้สร้างไว้ขอให้ได้รับทั่วถึงกันทุกผู้ทุกคนทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ คนที่ทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์คนที่สุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะนะเจ้าคะสาธุกราบ
คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดาคุณมารดาคุณครูบาอาจารย์
กราบ
คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดาคุณมารดาคุณครูบาอาจารย์
กราบ
คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดาคุณมารดาคุณครูบาอาจารย์
สา
ธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
กราบสาธุ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
กราบสาธุ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สาธุ
บางไป
เจ็บหัวเข่า มายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูล อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูล อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูล อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูล อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูล อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูล อนุตตรโรปุริสธัมมาสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวะขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูล อนุตตรโรปุริสธัมมาสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูล อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูล อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธา